หน่วยสัตว์โลกน่ารัก เรื่อง อาหารของสัตว์แต่ละประเภทและที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภท เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์แต่ละประเภทกินอาหารอะไรบ้างและอาศัยอยู่ที่ไหน อาหารของสัตว์แต่ละประเภท 1. อาหารเม็ด สัตว์ที่กินอาหารเม็ด เช่น สุนัข แมว ปลา กระต่าย เป็นต้น 2. อาหารสด พวกพืช ได้แก่ หญ้า ผัก ผลไม้ ข้าว ลำ เป็นต้น สัตว์ที่กิน เช่น วัว ไก่ ช้าง ลิง หมู กวาง เป็นต้น 3. อาหารสดพวกเนื้อสัตว์ หรือสัตว์ที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหาร เช่น สิงโต เสือ จระเข้ กินเนื้อสัตว์อื่นที่มีขนาดเล็กกว่าเป็นอาหาร เช่น ม้าลาย กวาง หมูป่า งู กินสัตว์ขนาดเล็ก เช่น กบ นก หนู จิ้งจก กิ้งก่า กบ อึ่งอ่าง กินแมลงชนิดต่างๆ นกบางชนิดเป็นนกนักล่า เช่น นกอินทรี เหยี่ยว นกฮูก จะกินสัตว์ที่มีขนาดเล็ก เช่น งู หนู นก กระต่าย ปลา กบ เป็นต้น ต่อไปเราไปดูกันว่าสัตว์แต่ละประเภทอาศัยอยู่ที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย ที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภท 1. โพรง เช่น กระรอก นกเงือก เป็นต้น 2. กรง เช่น นก กระต่าย เป็นต้น 3. รัง เช่น นก เป็นต้น 4. เล้า เช่น เป็ด ไก่ หมู เป็นต้น 5. คอก เช่น ม้า วัว ควาย เป็นต้น 6. บ่อ แม่น้ำ เช่น ปลา กุ้ง หอย เป็นต้น คำศัพท์ Animal Feed อาหารสัตว์ Ducks เป็ด Tiger เสือ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารของสัตว์แต่ละประเภท และที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภท คุณครูมีกิจกรรมทบทวนให้เด็กๆทำค่ะ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีสัตว์กับที่อยู่อาศัยลงในสมุดให้สวยงาม เด็กๆถ่ายภาพส่งให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ